วัดสันลูก
วสันต์หน่อยจ้า
ได้ครับผมก็ครบรอบ 27 ปีแล้วนะครับผมอายุเกือบเท่าผมเลยเอ้ยมากกว่าผมด้วยสิผมต้องบอกว่าผมมาเกือบเท่าวสันต์เลยนะครับผม
เออ เอาเป็นพี่ไปแล้วเหรอวัดสันเป็นพี่
เอามาวสันต์เป็นพี่ครับเป็นพี่ผมปีหนึ่ง
เออ
ครับผมก็ยินดีด้วยนะครับผมก็ขอให้ปังๆยิ่งๆขึ้นอุ้ยปังๆยิ่งๆขึ้นไปนะครับผมแล้วก็ขอให้อยู่คู่คนไทยอย่างนี้ไปนานๆครับ
<laughs> เออมาล่าสุดอุ้ย ไปเตะบอลกับพี่แจ๊คเป็นไงบ้าง
อ๋อ ใช่ครับก็สนุกดีครับผมเพราะว่าวันนั้นเราก็มีโอกาสได้รับเชิญไปครับผมก็ดีใจมากแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่เรียกได้ว่าคิดว่าไม่น่าหาที่ไหนได้แล้ว
เออ เออเป็นไงเขา ลีลาการเตะฟุตบอลพี่แจ๊คเป็นไงบ้าง
โอ้ยเตะได้นะพี่แจ็คเตะเป็นนะครับผม
อยู่ทีมเดียวกันปะ
ทีมเดียวกันครับผมแต่ว่าแพ้ครับ
อ๋อ <laughs>
<laughs> แต่ก็สนุกดีครับผมว่าเราก็มาเตะขำๆแบบเพื่อสุขภาพกันอยู่แล้ว
เออ
พี่แกก็แบบ nice มากดีมาก
พี่ แกไนซ์มาก
ใช่ครับ
แล้วเหมือนกราฟเป็นคนที่แจ็คสัน follow อินสตาแกรมด้วย
อ๋อใช่ครับ ใช่ครับไม่คิดเหมือนกันว่าแบบพี่เขาจะมานั่ง
เป็นไงบ้าง
follow Instagram อะไรอย่างเงี้ยครับก็ ดีใจมากแล้วก็ขอบคุณมากเลยครับผมเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง moment ที่แบบประทับใจมากๆเลยครับ
จริงๆ moment หลังเตะบอลมีการนั่งพูดคุยอะไรกันบ้างคะกับพี่แจ๊ค
อ๋อก็มีครับผมก็มีปาร์ตี้สังสรรค์กันนิดหน่อยครับผมก็มีคุยเรื่องงานเรื่องอะไรพวกนี้แหละครับแบบว่าเออก็อยากให้ช่วยสนับสนุนกันอะไรแบบนั้นครับ
เออ มีนัดมีจะนัดพี่แจ็คไปเที่ยวไหนเปล่าหรืออะไร
<laughs> รอให้พี่แกว่างกันดีกว่าครับ
ซี ซีกันแล้วนี่
เออนะ ตีกันแล้ว
ก็คุยได้ครับคุยได้แต่แกน่ารักมากน่ารักจริงๆคือแบบ
เออ ใช่ไหมล่ะ
หน้ากล้องแกเป็นไงหลังกล้องก็คือแบบนั้นเลย
ไม่ชวนแกคุยไหม
nice มาก ชวนครับผมแกก็จะแบบถามว่าเอ๊ะที่ไทยเขาเล่นเกมกันยังไงอะไรบ้างก็ชวนแกคุยชวนแกเล่นนั่นแหละครับ
เออเออ เกมหมายถึงเกม
เกมในเวลาปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อ แล้วเราสอนเขาเปล่า
ก็สอนแกไปก็สอนไปแล้วครับ
สอนอะไรไปเนี่ย <laughs>
สอนสอน พี่แจ๊คเขาเล่นเกมจริงจังมากเลยนะ
ใช่จริงจังมากแล้วแบบเหมือนกับว่าถ้าสมมติใครหลุดนิดนึงคือแบบแกเอาเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่สนุกสนุกสนุกมาก
เออ เออเออ
มีนัดแนะกันไหมคะแบบถ้ามาครั้งหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ย
มีครับก็มีคุยคุยกันมาว่าแบบเออถ้ารอบหน้ามีโอกาสว่างก็จะแบบมานัดเจอกันปาร์ตี้กันอะไรอย่างเงี้ยครับ
หลายคนอิจฉาไงแบบ
ครับ
เป็นซีคนใหม่พี่แจ็คไปแล้ว
ก็ไม่ขนาดนั้นเลยครับเป็นน้องชายแล้วกันครับผมเป็นน้องชาย
อ๋อ แล้วเราดูแลพี่เขาดีไหม ตลอดตลอดที่อยู่ด้วยกันกี่ชั่วโมงเนี่ย
ก็ คิดว่าดีนะครับ คิดว่าดีนะครับเราก็พยายามแบบชวนพี่เขาคุยแต่ว่าพี่เขาเป็นคนคุยเก่งอยู่แล้วก็คือแบบบางคนที่แบบอาจจะไม่ต้องชวนคุยด้วยพี่เขาชวนคุยเอง
เออ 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 แล้วโดนพี่แจ็คแกล้ง
<laughs> ก็มีนิดหน่อยครับนิดหน่อยแต่ก็เป็นแบบ
เออ
feel แบบสนุกสนานไปครับ
เอออยากรู้เลยหลายคนอยากรู้ไงว่าเฮ้ยผู้ชาย เด็กผู้ชายอยู่ด้วยกันเขาแบบคุย
คุยเรื่องอะไรกัน
อะไรกัน น่าจะแบบสนุกสนานขนาดไหน
อ่าก็ นั่นแหละครับ <laughs> ก็คุยเรื่องกีฬาบ้างคุยเรื่องฟุตบอลอะไรพวกนี้ครับผมแล้วก็คุยเรื่องงานบ้างครับ
เออ เขาเป็นคอเดียวกันเลยป่ะแบบ
ก็คุยได้นะครับผมคุยได้แต่ว่าคือพี่แจ็คเขาอาจจะเซียนเรื่องบาสน่าจะเซียนเรื่องบาสมากกว่า
ฟุตบอล เออเพราะเราสายบอลอยู่แล้ว
ครับ ใช่ครับผม
เออ ดีใจ
ดีใจครับดีใจมาก สนุกมากด้วยครับ
ไอ้ละแล้วภาพ แต่หลายคนแซวไงภาพที่กอบลง หน้าแดง
อ๋อ
อ๋อ
อันนั้นน่า
มันร้อนเหรอ
ไฟตกหรือเปล่า
มันเป็นสภาพหลังจากเราเริ่มปาร์ตี้ไปได้
เตะบอลเหรอ <laughs>
สักประมาณ2-3 ชั่วโมง
มี คนเขามาแซวรูปนั้นเยอะอยู่เหมือนกันนะ
ใช่ใช่ใช่เห็นอยู่ครับมีคนเข้ามาแซวว่าแบบเขินพี่แจ็คเหรออะไรเงี้ย
เออ เออหน้าแดงหน้าแดง
หน้าแดงมาก
ไม่ได้เขินครับแต่ว่า นั่นแหละครับ
จริงๆก่อนลงเราสังเกตไหมคะว่าหน้าเราแดงแบบแดงมาก
เลือก สังเกตครับผมสังเกตแต่ว่าเราก็ถ้าไม่ลงรูปนี้ก็ไม่มีรูปลงแล้วครับ
<laughs>
ครับเราเป็นคนเลือดสูบฉีดดี
รู้สึกจะดีเออแต่มันน่ารัก
ๆเลือดสูบฉีดดี
ใช่ครับ
เออฟิวเขิน
แบบเป็น two-tone แล้วแดงกับขาวอะไรครับ
เออเออแต่ตอนนี้เรางานของเราก็แบบ กำลัง ถ่ายทำอยู่ปะ
ตอนนี้ถ่ายจบแล้วครับผมก็น่าจะรอต้นปีตอนนี้กำลังตัดต่ออยู่ครับผมก็น่าจะใกล้เสร็จแล้วนะครับผมก็น่าจะใกล้ได้รับชมกันแล้ว
อืม โปรเจกต์ใหญ่ของเราใช่ปะล่ะ
ใช่ครับผมดวงใจเทวพรหมครับฝากด้วยครับ
ตื่นเต้นไหมล่ะ
ตื่นเต้นนะครับเพราะเราเป็นเรื่องแรกด้วยแล้ว ด้วยความที่แบบ สุภาพบุรุษจุฑาเทพเนี่ยก็ผ่านมาประมาณ10 ปีประมาณ10
เออ
ปีได้และปีนั้นเนี่ยคือแบบเป็นปีที่แบบดังมากๆของสุภาพบุรุษจุฑาเทพเราก็เลยรู้สึกว่า
มันแบบ
ถ้าเกิดสมมติดวงใจเทวพรหม มันทำออกมาดีตั้งแต่ตอนแรกเงี้ยครับผมมันก็จะส่งผลดีต่อตอนที่2
เออ
3 4 5ต่อไปครับผม
กดดันไหมล่ะ
ก็นิดนึงครับ
ไม่เพราะว่าทุกอย่างมันใกล้จะออกมาแล้วอะ
ใช่ใช่กดดันด้วยครับผมเราก็ตื่นเต้นแต่คิดว่าน่าจะผ่านไปได้ด้วยดีครับผมเพราะว่าเราทุกคนก็คือแบบเต็มที่กันอยู่แล้ว
ล่าสุดมีเพลงด้วยค่ะครับเพลง
เพลง
เพลง
เพลงเพลง
เพลงเพลง
กับพี่ก๊อฟเหรอครับ
ใช่ค่ะเพิ่งปล่อยแล้ว
อ๋อกับญี่ปุ่น
ปล่อยโปรโมทออกมา
อ๋อ หมายถึงเพลงกับญี่ปุ่นใช่ไหมครับผม
ใช่ใช่
เออ
ก็เป็นเพลงที่ผมได้มีโอกาสทำกับBallistik Boyz ครับผมเป็นบอยแบนด์วงหนึ่งในญี่ปุ่นซึ่งแบบพี่ๆแฟนคลับของ
ใช่
Ballistic ก็คือเยอะมากก็ตื่นเต้นมากๆที่ได้ร่วมงานกันครับ
กับโปรเจกต์นี้มันเป็นยังไงนะคะเพลงเราต้องร้องภาษาอังกฤษ
ร้องไทยครับแรปไทยเลยครับผม
อ๋อ แรปไทยเลย
แรปไทยเลยครับผมเราก็เหมือนมีโอกาสได้ไปร่วม featuring กับทาง Ballistik Boyz ครับผมนั่นแหละครับ
เพลงนี้มันพิเศษยังไงคะ
อะไรนะครับ
สำหรับเพลงนี้มันพิเศษยังไงคะ
ก็พิเศษที่เพื่อนๆเขาเป็นคนญี่ปุ่นมา <laughs> เราได้ร่วมกับศิลปินต่างชาตินี่ก็พิเศษแล้วนะครับผมก็รู้สึกดีใจมากครับผม
จริงๆพอตอนร่วมงานกันเราตกใจไหมคะเอ๊ะทำไมเราถึงแบบได้ไปร่วมงานกับเขา
ตอนแรกกลัวครับ
กลัว
ตอนแรกกลัวคุยกันไม่รู้เรื่องครับผมเพราะว่าด้วยความที่แบบทั้งวงเขาก็มีอยู่ประมาณ7 คนแล้วเราแบบเป็นเด็กผู้ชายไทยคนเดียวที่ไปอยู่ในดงนั้นเราก็จะแบบ
เราไม่รู้จักใครด้วยเพิ่งรู้จัก
เราก็จะทำตัวไม่ค่อยถูกใช่ครับเราก็จะตื่นเต้นตื่นเต้นแต่ว่าพอได้เจอจริงๆก็คือทุกคน nice มากแล้วก็น่ารักมากๆ
คาดหวังไหมคะเพิ่งปล่อยเลยคาดหวังกับซิงเกิลนี้แค่ไหน
คาดหวังแค่ไหน ก็ ระดับหนึ่งแล้วกันคาดหวังในระดับหนึ่งก็อยากให้ทุกคนได้ลองไปฟังกันดูลองไปเสพกันดูครับผมก็น่าจะสนุกแล้วก็น่าจะถูกใจทุกคนครับ
โอเคค่ะ
โอเค
จำหน้าก่อนไหมจำหน้าก่อนไหม
ทำ
จำหน้าหน่อย